กลับมาจากกรุงเทพไปส่งลูก คิดถึงเด็กๆมามามาหาแม่แน่เร็ว พากันนอนน้ำเพิ่งขึ้นจากน้ำหากินหญ้า น้ำเพชรเอ้ย กินหญ้ากันเฉย สาบเอ้ยสาบมามามา มีแต่ตัวอ้วนๆหญ้าเยอะมากนะคะ หญ้ากินไม่หวาดไม่ไหวหญ้าเรางามมากดูฝนนะคะ พากันเดินลงกลางทุ่งไปหากินหญ้าแล้ว หญ้างามมากนะคะ ดูฝนหญ้าเราจะงามเด็กห้าตัวนี้กินไม่หวาดไม่ไหว ตอนนี้แปดโมงเช้าโอ้โหแดด ฟ้าแจ่มใสมากวันนี้ฟ้าแจ่มใสมากนะคะ ฝนตก น้ำว้าจ๋า ไปกรุงเทพกลับมาคิดถึงลูกๆมาหาลูกๆโอ้นี่ยานั่น ลืมซื้อมัน มีวิตามินดีเนี่ย ไหนยังเกาะ ถั่วลามัตต้า ถั่วลามัตต้า น้ำว้า หญ้าหลายคักอู้สะอ่อนน้ำว้าจ้าสะอ่อนหญ้าหลายป่ะ อู้คิดฮอดดีหล่ะมาหาแม่เนี่ยแม่เนาะโอ้ยมามามาหาแม่เนี่ยแม่คิดฮอด แม่ไปส่งไอ้ดงไปส่งไอ้ดงขึ้นเครื่อง คิดฮอดดีหล่ะก็มาหาตัว โอ้ได้ยินเสียงพ่อเพิ่นลกหญ้า <laughs> คิดฮอดพ่อเพิ่นไปหาพ่อเพิ่น นึกว่าพ่อเพิ่นสิมีแนวให้กินติ คิดฮอดพ่อเพิ่นแหละพ่อเพิ่นเป็นผู้หาเลี้ยงหาให้กินนะ <laughs> ว่าเอ้ยอ่ะถั่วลามาต้ากินแล้วอ้วน คิดฮอดพ่อคิดฮอดพ่อ ว่าดมสุดๆยืนเฝ้าพ่อหอมพ่ออุ้ยหอมคิดฮอดหลาย คิดฮอดพ่อหลาย <laughs> มาอ้อนพ่อใหญ่เลย คิดฮอดลูกสาวลูกสาว <laughs> ลูกสาวน้ำว่าคิดฮอดพ่อหลาย หอมสุดๆอ้าวนอนน้ำแล้วแม่ซับอ่ะ หญ้าเยอะนะคะมีแต่ตัวอ้วนๆแหละฤดูนี้หญ้าเยอะมากดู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 แม่ซับนอน <laughs> นอนเปียกจิ้งใส่ขี้โคลน ว่าล่ะเอ้ยมีความสุขหลายหญ้าหลายคักกินบ่เบิด ลูกๆเราเหลือสามสี่ห้าเหลือห้าตัว สถานที่สิบสองไร่ กินไม่หมด ถ้ากินที่นี่หมดเราก็จะพาไปที่ที่นานะคะ ที่นาที่แบ่งครึ่งให้เขาเดินแทะเดินเล็มเป็นทำข้อกับหกไร่นะคะ ที่นาหกไร่ ขุดสระใหญ่ให้เขานอนน้ำเป็นแปลงหญ้าให้เขารวมทั้งหมดหกไร่นะที่นา อยู่นี่สิบสองไร่ เป็นอาณาจักรของเด็กห้าตัวนี้เลยนะคะ <laughs> ปลูกหญ้าทั้งหมดเลย ปลูกหญ้าให้เด็กๆ มีความสุขกัน มีสระน้ำ มีคอกให้อยู่ เพิ่นคิดฮอดพ่อเพิ่นหลายก็คิดฮอดแม่เว้ยน้ำว่า หอมพ่อสุดๆเว้ยน้ำว่า เห็นว่าน้ำว่า มาหอมแม่เนี่ยเอามาหอมแม่เนี่ยอย่าหอมแต่พ่อหลาย มาว่ะเดี๋ยวเบิ้งมาหอมแม่ก่อน หอมแม่ก่อน <laughs> คิดฮอดแต่พ่อ <laughs> พ่อเพิ่นเป็นผู้พาเลี้ยงพากินน่ะ เอ้ยน้ำว่าเอ้ย นี่คือดงทองฟาร์ม เลี้ยงเด็กๆเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารัก มีความสุขกับเขานะคะ เห็นเขากินอิ่มนอนหลับเราก็มีความสุขจังนะคะ เลี้ยงไว้ดูเล่นสนุกรักเขา เลี้ยงเขาแบบคนในครอบครัวเลยนะคะ น้องน้ำว้าโตเป็นสาวแล้ว ดูดูดูน้องน้ำว้าปีกว่าแล้วนะคะ คลอดใหม่ๆ น้องน้ำว้าตัวเล็กมาก แม่เขาไม่สูงไม่ใหญ่แม่เขาสูงร้อยสามสิบเอ็ดสามสิบสองประมาณนี้นะ ไม่ได้วัดนานแล้วว่าจะถึงสามห้าไหมเนาะแม่เขาตัวไม่ใหญ่ แต่เราก็ผสมพ่อพันธุ์ดี ลูกออกมาก็ดูโตกว่าแม่แล้วนะคะ เดินไปหาพ่อเขาน้ำว้ารักพ่อเขามาก ดู รักพ่อเขามาก <laughs> ไปอ้อนพ่อ น้ำว้ารักพ่อ <laughs> ความผูกพันเลี้ยงแล้วรัก ไปแล้วไปแล้วเดินเดินหาพ่อแล้วน้ำว้าเดินไปหาพ่อแล้วน้ำว้าเอ้ย ไปแล้ว เพื่อนๆก็กำลังจะไปแล้ว เดินไปหาพ่อกันแล้ว ฤดูนี้หญ้าเยอะก็จะอ้วนท้วนสมบูรณ์อ้วนท้วนสมบูรณ์อย่างมากเลย แดดร้อนแล้ว แปดโมงแดดร้อนมาก อากาศร้อน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ถ่ายทอดชีวิตดงทองฟาร์มให้ดูนะคะ ความเป็นอยู่ของเด็กๆ เราเหลือสมาชิกห้าตัว ถ่ายทั่ว ถ่ายทำความเป็นอยู่ ความเป็นไปเป็นมาของดงทองฟาร์มให้ฟัง มีแต่ตัวอ้วนๆเพราะหญ้าเยอะ เราดูแลดีเรารักเหมือนคนในครอบครัว ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปให้ดงทองฟาร์มนะคะ ดงทองฟาร์มก็ไม่มีความรู้อะไร ไม่มีสาระอะไรนะคะ ถ่ายทำความน่ารักของเด็กๆให้ดูแต่ละวันเฉยๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเมตตารับชมคลิปเราด้วยนะคะ แดดออกแล้วร้อนมาก ฟ้าแจ่มใสวันนี้ฟ้าแจ่มใส ฟ้าแจ่มใสมาก